Oh, oh, oh!
เรามา พาลุง
Careful not to work yourself to death there, old.
เข้าเมืองกันนะครับผมลุงแล้วก็สาวๆเข้าเมือง
I was thinking.
กัน
Should pay well.
นะครับไปซื้อของแล้วก็
Eventually. So,
ไปช้อปปิ้ง เพื่อที่จะให้
while the rest of us
รู้ว่า
Trees here, then.
ในเมืองมีอะไรขายบ้างมีร้านขายของชำหรือว่าร้านสะดวกซื้อ หรืออะไรพวกนี้นะ ก็ขี่รถม้าไปเข้าไปในเมือง นะครับตอนนี้ก็ต้องไปวาเลนไทน์นะ เนี่ย ก็ เราก็ขี่พาสาวๆ3คนนะครับผม มันก็จะมีการบอกเล่าบอกคุยเพลงร้องเพลงกันอะไรกันไปเรื่อยๆจนไปถึงเมืองวาเลนไทน์นะ คือจะบอกว่าอาเธอร์เนี่ยมันก็อาสา พาลุงพา uncle เนี่ยแหละไป เมือง ขับไปเรื่อยๆ mission นี้จะไม่มีการขี่ม้าหรือว่าจะไม่มีการบู๊อะไรแบบยิงล้างผลาญยังไม่เริ่มหรอก มันเพิ่งอพยพกันมานะ เดี๋ยวมันก็จะไปเจออะไรบ้างระหว่างทางก็ไปดูกันนะ มันจะ น่ะ นี่คือเจอ side mission mission หนึ่ง
This is all I...
Is one of you gonna get that fella's horse?
Speak to the coach driver เนี่ย
Very serious.
อันนี้เป็น mission หลักเหมือนกันแหละ
Going on.
ก็คือเราก็เจอกันคือมันจะสอนหลายๆอย่างนะมันเวลาเราเริ่มเกมอ่ะ
Right there, friend.
มันจะสอนหลายๆอย่างคือสอนวิธีการ
You couldn't help me get my own horse back from over there, could you?
บ่วงบาทอะไรอย่างเงี้ย ก็ช่วยมันหน่อยเราเป็นคนดีนี่เราจะเล่นให้อาเธอร์เป็นคนดีนะ
I'd really appreciate the help. I'm worried this one here
โจรกลับใจเป็นคนด
me too, if I leave him.
ี
Sure, no problem.
เนี่ยวิ่งไปหา ม้า แล้วก็ ไปจับม้ากลับมา เนี่ย เขาบอกชัดๆเนี่ยรอให้ม้าเงียบๆก่อนอย่าไปอะไรมาก แล้วก็เราก็ค่อยๆ หมุนบ่วงไปควงไปแล้วก็จับ แป๊บเดียวก็จับได้ละจับได้แล้วก็มา เข้าไป ตบม้านิดนึง ตบม้าให้มันแบบ ให้มันใจเย็นลงหน่อย
Easy there.
แล้วเราก็ควงมากลับมาหาเจ้าของเดิมมัน ไม่ยากครับผม เราก็ได้ honor เพิ่มขึ้นมา ไม่ค่อยได้อะไรมากหรอกจากตรงนี้นะ ดูภาพสวยๆ ม้านี่ อยากได้ม้าจัง ม้าที่ดีที่สุดในเกมก็น่าจะเป็นม้า Arabian Horse นะ เป็นม้าอาหรับ คือมันจะเร็ว Racing Horse อะ
Here
เนี่ยก็พาไปเรียบร้อย
you go.
เนี่ย
You're a gentleman, sir. A gentleman.
Honor Level เนี่ย มันก็อยู่ที่ตอนจบมันก็จะ เป็นที่ Honor แหละ
No, not really. I was just
ทั้งหมด
trying to impress the women.
นะ
Well, anyway, thank you.
เรียบร้อย พาสาวๆกับลุงไปกลับไปที่เมือง ไปวาเลนไทน์ต่อ
Come on, let's go.
To Valentine!
to Valentine
You're turning into
ไปเลย
a regular old fairy godmother there, Arthur.
What's that supposed to mean?
That means you got a heart. A small one, perhaps, hidden deep inside, but a real one.
ถึงแล้วเมือง วาเลนไทน์
And you have it, you repulsive old lizard.
Lizards have hearts.
Well, Arthur, I'm proud of you.
To be honest, if you lot hadn't been here,
มีรถไฟผ่าน เมืองมันก็ค่อนข้าง
I probably would have robbed him.
จะ เป็น
Well, you did it.
เมืองบ้านนอกบ้านนอกนะ แล้วก็
Woo! Smell those sheep.
เนี่ย
<laughs> Or is that Uncle?
Oh, very funny.
This looks like a decent little town. Other people. Finally. Look at all that snow on the mountains.
อย่า ตกใจเรื่อง frame rate นะมันจะกระตุกกระตุก
Sure don't out there.
หน่อยเพราะว่า
You think we should have asked Molly to come with us?
เอาเถอะนะ มีปัญญา <laughs> มีปัญญาซื้อการ์ดจอแค่ตัวเนี้ย
Oh, no. This O'Shea is far too high and mighty now for the likes of us,
ไม่หรอกจริงๆมันใช้โน้ตบุ๊กเล่นอะ
or to do any real work. She's a society lady now.
เชื่อไหมนี่โน้ตบุ๊ก เล่นนะเนี่ยโน้ตบุ๊ก gaming นะ
Okay.
ถือว่าใช้ได้เลย ล่ะ
Take a good look around, ladies. See what we got here.
มาถึง แล้ว
Go left here, down the main street.
มาถึงในเมืองวาเลนไทน์แล้วดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
Sure, you can pick up some bounties there, Arthur.
Heaven forbid you put your head on the line.
Yeah, <laughs> that's a young man's game.
Ooh, yes. We can get up to some mischief here, all right.
Just remember, keep a low profile.
คือในเมืองนี้มันจะขั
Will you remember that now, Arthur?
บเร็วไม่ได้นะต้องขับช้า
Probably.
แล้วก็
Let's park up around the end there.
เฉื่อ ย จะน่าเบื่อนิดนึง แต่พูดตรงเกม Red Dead นี่คือ ยิ่งเล่นยิ่งสนุกอะ ผมพูดตรงเลย ยิ่งเล่นยิ่งสนุก คือขี่ เล่นจบเลยขี่ม้าเล่นยังได้เลย
All right.
เนี่ยเราก็จะพา สาวๆคือสาวๆก็จะไปเที่ยวของเขาแหละ
Here we are, just like I said.
จะไปโรงแรมบ้าง จะไปซื้อของซื้ออะไรบ้างนะ
Finest.
แล้วแต่ แล้วก็บอกให้สาวๆมาเจอกันที่นี่
We're going to do what any
ส่วนเรากับลุงก็
maniac does. Put the women to work.
ไปที่ร้าน
With pleasure.
ขายของ
We'll start at the saloon.
เนี่ย
Okay, just stay out of trouble.
just stay out of trouble <laughs> บอกสาวๆมึ
Get yourself. Right, I need to get something
งอย่ามา
Okay, but we'll see you at the general store when you're done.
มีปัญหาเยอะนะ อยู่เฉยๆ อย่าสร้างปัญหา
Come on.
เราก็จะไปหา Uncle แล้วก็ให้
So that's how you see yourself, is it?
Uncle นี่คือ พาเราไปที่ที่เราต้อง
Maniac?
ที่ที่มัน อยากพาเราไป
Oh, yeah. In my youth, I used to be known as the...
Uncle นี่มันเป็นตะแก่ขี้บ่นนะ ทั้งเรื่องเลยเมียเราไอ้เมียของจอห์นอะเมียของ
Not gonna ask why.
จอห์น แอบิเกลนี่โคตรเกลียดเลย เดี๋ยวจะดู
Sad man, Arthur.
ตอนจบอะ คือ
But I know you love me.
บ่นไม่หยุดอะดูดิ
Desperately. You're my favorite parasite.
นะเรามาละ เรามาที่ร้านขายของละ
Ringworm's my favorite parasite.
Uncle จะบอกให้เราซื้ออะไร
You're my second favorite parasite.
Very funny.
I lied. Ringworm, then
พอแล้ว Uncle บ่นเนี่ย
rats with the plague, then you.
Shut up. This is the place now. Come on.
ก็คือในเมืองนี้มันจะมีร้านขายปืน ร้านสะดวกซื้อ ร้านขายของ ร้านขายขนม โรงแรม ช่างตัดผม โอ้โห มีหมด
Always thinking ahead, ain't you?
เรียบร้อย
Why don't you pick out a cigar?
ดูแคตตาล็อก อยากได้อะไรบ้าง
Focuses the mind, I find.
What do you say?
เราซื้อซิก้าดีไหม
You seem a little scattered on
เราซื้อซิก้า
Trust old uncle.
มีเงินอยู่18เหรียญ ซื้อซิก้ารอเหรียญหนึ่ง
Whiskey's on the top shelf, nearest the door.
ซื้อซะ จึ๊กเรียบร้อย นะครับ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆ มีอะไรบ้าง ก็ไม่มีอะไร กลับไปหาลุง ซื้อซิ ก้าเสร็จ แล้ว
If you're done, I'll meet you outside. I won't be too long.
นี่ไง มาเจอลุง ลุงแม่งกินเหล้าแต่หัววัน เลย
Here's to your good health, my sir. <laughs>
<laughs> แบ่งเหล้ากันกินเนี่ย แบ่งเหล้ากัน
It's a funny world. This time in my career, I pictured myself being married to an heiress.
นะ เรียบร้อย นั่งรอสาวๆ เมาแล้วครับ อาเธอร์
Gentlemen, I think I got something good.
What? What?
I snuck into this fancy house. Acted like a servant girl. Usually works. Someone was saying her sister was taking a trip from New York or someplace. Train full of rich tourists heading to Saint Denis and then cruising off to Brazil.
Okay.
ได้ info
Train laden with baggage and
ได้ข้อมูล ได้ข้อมูล
passing through a bit of deserted country at night as to get to the docks Time for the tides. In some place called Scarlet Meadows.
Yeah, I know it.
มันก็จะมาบอกว่า
Yeah,
ไปปล้นนี่ได้นะไปปล้น
it's right out there New Meadows. It's real quiet out there. Sounds good.
รถไฟอะไรอย่างเงี้ย
I think at the hotel, they were picking up some drunken fellas that they was gonna rob.
มันก็ จะมี ข้อมูลว่ามีคนรวยกำลังไปแซนเดนีอยู่
Easy.
เมืองแซนเดนีนี่อยู่ห่างจากวาเลนไทน์
They have been for quite a while.
ไป
Guess I'll go see if there's any trouble.
เมืองแซนเดนีนี่คือเราจะไปตอนเกือบ
There's Tilly over there.
ท้ายของเกมนะ
That
อ่ะไปเจอ ละ
does not look ideal.
เนี่ย เจอสาวถูกจับถูก
Thought I wouldn't find you, Tilly.
You can go kiss a damn snake for all I care.
เป็นใคร
Get off me! Get off of me!
I've been looking
เนี่ย
too long.
เราต้องไปช่วยสาว
Get your hands off her. Who are you?
A friend of mine.
Get the hell off of her, you son of a bitch.
Son of a bitch
Hey, hey, take it easy. There's no problem here.
<laughs>
There will be if you don't get out of here right now.
ไป ไกลเลยมึง ไป
You're making a big mistake,
ทิล ลี่
Jackson.
Just get lost.
I ain't doing this with you right now.
ทิล ลี่นี่ จะเป็นผู้หญิงเหลือคนเดียวนะทิลลี่ตอนจบน่าจะนะ spoil ไว้ก่อน
Beth, they're across the
Okay. Thanks, Arthur.
<laughs> ทิลลี่ เราก็เดินไป ตอนนี้เราก็ไปหา
Look after her. I'm gonna go see about Karen in the hotel.
เจอทิลลี่แล้วตอนนี้ไปหาแคเรน ผู้หญิงอีกคนหนึ่งนี่กูเข้าห้องผิดอีกโอ้ยโรงแรมอยู่นี่เนี่ยประตูไม่มีเยอะเนี่ย ไปหาแคเรน
Can I help you, sir?
ถามดิ
Sir?
ถาม ไม่ถาม ขึ้นไปเลย
No trouble now, please.
ทิลลี่อยู่ไหน ในห้องนี้มีไหม ไม่มี อ้าว
Well, get the hell out of here.
ไอ้หานี่นั่งขี้อยู่
Sorry. Wrong room.
<laughs> จะไปเจอคนนั่งขี้อยู่นั่นแหละแม่งทำไมห้องน้ำเป็นอย่างนั้นวะใช่เหรอวะนั่งขี้เหรอ เฮ้ย อ้าวแคเรน แน่ๆเลย ชิบหายละคลิกดอคลิกดอคลิกดอเตะเลย เอ้ย
Hey, you!
อะไร วะ
Friend of hers.
Get out of here, buddy. I paid.
Ain't paid to hit her, you goddamn animal.
โอ้ยแคเรนนี่ก็แหม หาวิธีหาเงินได้นะ
Wasting my time. What the hell are you doing here?
Trying to play him? Not very well.
You okay?
Fine.
You sure?
Yeah. Nothing to worry about. Just men. But stupid bastard. Stupid bastard was boasting about the bank.
Bank?
Sure, I know small town banks
มาปุ๊บนี่ข้อมูล เยอะเลยนะเดี๋ยวมันจะบอก
usually a waste of time, but this is a livestock town.
คือ mission หมายถึง quest นี้จะเป็น
Cash sometimes.
quest ที่เราจะ
Okay.
มันจะทุกอย่างจะมีคำตอบตอนหลังจากเกมนี้เล่นไปเรื่อยๆมีทั้งธนาคารมีทั้ง รถไฟคือเราจะปล้นหมดทุกอย่าง
Thank you, Arthur. I don't much like being saved, but when I have to be.
I understand.
You okay? Sure. He only punched me.
ยังไม่จบ นะ
Arthur punched him a lot harder.
ยังไม่จบ
All right, then.
Hey, who's that guy over there looking at us?
Weren't you in Blackwater a few weeks back?
Me? No, sir. Ain't from there.
You were. Well, I definitely saw you with a bunch of fellers.
Me? No. Impossible. Listen,
ไอ้นี่มันจำ Blackwater ได้
come here.
คือ Blackwater ก็คือที่
I saw. Go!
ที่พระเอกเคยปล้น ของปล้นแล้วก็หนีมานะ
I don't like this. Go get the girls then. I'm gonna go have a word with our friend.
ตามล่าครับตามล่ามึงมาเจอกูได้ยังไงมึงอะไรของมึงแล้วมึงขับรถหนีขับขี่มอเตอร์ไซค์ขี่ม้าหนีไปอ้าวนั่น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 
Be careful, Arthur.
Just
โอ้ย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  เราก็รีบไปนะ ขี่ม้าขี่ม้าขี่ม้า ตามแม่งไปเลย เราเสียเปรียบนะเนี่ยมันไปไกลแล้วเมื่อกี้เลี้ยวผิดนิดนึงอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรอยู่นู่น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  จับแม่งฆ่าแม่งเลย นั่นแหละ จับได้ไหม ขี่ม้าเร็วมากนั่นน่ะ Man from Blackwater เนี่ย อ้าวอ้าวอ้าวล่วงล่วงไอ้สัตว์ล่วง แม่ง เราเล่นเป็นคนดี เราจะทำอะไรกับมันดี
You have to help me!
Why are you telling lies about me?
No, no. I got it wrong, partner. I got it very wrong. Now please help me up.
I ain't never been in Blackwater.
I never been to Blackwater.
Then why are you chasing me?
I've got an unfortunate face.
Yes, yes, me too. Now please pull me up.
ช่วยมัน หน่อย
Please.
เราเล่นเป็นคนดี เราไม่ฆ่าคนมั่ว ไม่งั้น เดี๋ยวตอนจบเราจะโดน
Come on.
อะไรไม่ดีไม่ดีเยอะ ทุกอย่างที่เราทำอ่ะมัน impact กับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลก
No.
You gain honor and continue to perform positive action
No, I am not.
to become more honorable เห็นไหมนั่นแหละ ทำความดีไม่ยิงคนมั่วไม่ฆ่าคนไม่ปล้นคนมั่ว เราก็จะได้
Is that
honor หรือว่าศักดิ์ศรีหรือว่า positive
Jimmy Brooks?
ศักดิ์ศรีอะไรเงี้ยที่มันเพิ่มขึ้นอะไร
I think it's best for both of us if we pretend this never happened.
เงี้ย อันนี้ก็ไปเลย
Oh, I agree.
ไปใส่หัวไป
You saved my life. You're a good man, and I, here. You want a pen?
อ้าว
It's one of them steel ones.
ได้ปากกามา
Oh, that's very kind of you. But I'm not a good man,
<laughs> I'm not a good man, Jimmy Brooks.
Jimmy Brooks. Not usually.
Not usually.
You see, I was in Blackwater.
นี่มันก็สารภาพแล้ว I kill people.
I killed people.
ผมฆ่าคนผมเคยไป Blackwater
And maybe I should have killed you.
แล้วก็ผมอาจจะฆ่าต้องฆ่าคุณผมอาจจะฆ่าคุณก็ได้แต่
Should I have killed you,
ว่า
Jimmy Brooks?
มึงบอกกูมาดิ กูควรจะฆ่ามึงไหม
Never saw you. Not now, not never.
เงียบๆไป
Think we have an understanding?
Of course we do.
คนดีคนดี
Jimmy Brooks. I will remember that. I've got a good memory.
I haven't. I haven't. Not one lick. Not one sense in this here old mind.
จบ
Come on.
Mission complete.
You have a nice day now, sir. Yep.
กลับไป return หมดละ เดี๋ยวดู mission ต่อไปกัน